สวัสดีค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่จะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักศิลปินใหม่ของได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ นั่นก็คือน้องหนูแพรวได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูแพรวได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เด็กหญิงการสิริพรหมีนะคะ อยู่โรงเรียนเจริญวิทยาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ตำบลนาโพ อำเภอทุ่งสงค่ะ หนุ่ยแหล่งตายได้นะคะ ความสามารถพิเศษของหนุ่ยนะคะ คือการได้ร้องเพลง ได้เต้น ได้รำโนรา ได้วาบท และการแสดงละครค่ะ หนุ่ยชอบ หนุ่ยเริ่มรำมโนราตั้งแต่ห้าขวบนะคะตอนอยู่ภูเก็ตกลางคืนหนุ่ยชอบไปรำโนราเปิดหมวกที่ลาดต่างๆนะคะ หรือว่าบางงานก็จ้างไปเล่นรำโนราลงคู่ตามบ้านนะคะ พอได้ตังค์ตึงกาเอาไปเลี้ยงครอบครัวค่ะ แบ่งกันกินแบ่งกันจ่ายค่ะ แล้วก็กลางคืนถ้าไม่มีใครจ้างหนุ่ยก็ไปรำเปิดหมวกที่ตลาดกลางคืนค่ะ หนุ่ยชอบร้องเพลงแนวไหนชอบทุกแนวเลยค่ะ แนวใต้ แนวกลาง แนวเหนือ แนวอีสานร้องได้หมดเลยค่ะ ที่บอกว่าฮักเป็นอย่างคือเหตุกันได้ เป็นอย่างคือทิ้งน้องไป หัวใจ น้องเอาไปทิ่มสายที่บอกว่าฮัก เป็นอย่างคือเหตุแบบนี้ แล้วใจที่อายเคยมี เป็นเพราะน้องบ่ดี หรือมือนี้อายเปลี่ยนไปบอกน้องได้บ่ ว่าทำอะไรอยู่ ว่าสะดวกคุยไหม คิดถึงมั่งไหมนอนป่าได้ลาเธอ วันนี้กินแกงไร โยกับใครบังไม้สู้อย่าให้เรารู้
น้องแพรวนะคะก็ร้องเพลงได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานใต้นะคะ มีเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ด้วยความที่น้องยังเด็ก แต่เจนนี่มองว่าในความเสน่ห์ของเขาเนี่ยค่ะมันทำให้ดูแบบเอ้ยดูเหมือนไม่ใช่เด็กนะ ดูแบบน่ารัก ดูแบบโตขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยชอบน้องค่ะ ค่ะน้องแพรวนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจนนี่เองนะคะ ซึ่งเป็นลูกของน้าน้าเนี่ยเป็นน้องของแม่เจนนี่นะคะ แต่ว่า พ่อกับแม่น้องแพรวเนี่ยเลิกกันแล้วทีนี้พอเลิกกันปุ๊บเนี่ยตอนนี้แม่น้องแพรวก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเจนนี่ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้าก็เป็นเป็นหลานไงก็เลยเอามาทำเอามาปั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เลย คือความสามารถของน้องเนี่ยมันมันเยอะ ซึ่งถ้าหนูทำบริษัทค่ายเพลงแล้วเด็กมีความสามารถแบบนี้อยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้ถ้าเราไม่เอาน้องมาปั้นหรือเอามาทำเนี่ยเสียดายโอกาสมากๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจให้น้องแพรวเนี่ยมาเป็นศิลปินอีกคนนึงของได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
หน้าก็ไม่โหดทำไม่โสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดีโยนทิ้งไป เดินมาเดินเข้ามาทางนี้ ยังโสดมาสิถ้ามีใจ
ค่ะสำหรับค่ายเพลงของเจนนี่นะคะก็มีศิลปินทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะคะซึ่งคนที่ ยี่สิบห้า เนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วนะคะว่าเป็นน้องหนูแพรวนะคะเมื่อกี้นะคะทุกท่านก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเต้นรำมโนราว่ากรคือ ครบเซตจริงๆเก่งกว่าเจนนี่อีกเก่งกว่าเจนนี่ตอนเด็กๆตอนอายุแค่นั้นนะเจนนี่ไม่สามารถทำอะไรได้ขนาดนั้นนะคะ สิบเอ็ด ขวบสุดยอดค่ะ
โอเลวาโอโอ วาโอรักโองาม งามเอ้ยงามเฮอ ยกคอเพลวนูยามอยู่โรงเรียนมีเพื่อนร่วมชั้นมาพูดกันหลายคน ครูกับล้อนเขาชอบซ่อนชอบสั่งวันหนึ่งหลายครั้งครูเขาซ่อนวังพ้น ทำท่าไม่ดีครูทำที่ชอบกล ครูทุกคนเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมา ครูน้อยครูใหญ่เขาสั่งไรได้นั้นครูประจำชั้นเขาเลี้ยวซ้ายแลขวา ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามน้องหนูแพรวด้วยนะคะได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ